คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 3 เมษายน คนที่ได้รับมาก มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 43 เมื่อผีโสโครกออกมาจากใครแล้ว มันก็ท่องเที่ยวไปในที่กันดารน้ำเพื่อแสวงหาที่หยุดพัก แต่เมื่อไม่พบ มันจึงกล่าวว่า ข้าจะกลับไปที่บ้านของข้า ที่ข้าจากมานั้น และเมื่อมาถึงก็พบว่าบ้านนั้นว่าง ถูกปัดกวาดและจัดเป็นระเบียบ มันจึงไปพาผีอื่นอีก7ตัว ที่ร้ายกว่าตัวมันเองเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วในที่สุด คนนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายกว่าตอนแรก คนในยุคชั่วร้ายนี้ก็จะเป็นเช่นนั้น
หลายครั้งที่พระธรรมมัทธิวในตอนนี้ ถูกใช้สำหรับสอนเกี่ยวกับเรื่องผีเข้าและการขับผี พระเยซูทรงทำให้เกิดความกระจ่างว่า การกำจัดวิญญาณชั่วเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการขับผีเท่านั้น ดังนั้นเพื่อเป็นการปกป้องตัวเอง คนที่ถูกขับผีจำเป็นต้องเติมเต็มพื้นที่ ซึ่งวิญญาณชั่วเคยครอบครองอยู่ด้วยการทรงสถิตและฤทธิอำนาจของพระเจ้า หากผู้ใดได้รับการปลดปล่อยจากวิญญาณชั่วแล้ว แต่ยังปล่อยให้ชีวิตว่างเปล่าอยู่ วิญญาณชั่วดังกล่าวจะกลับมาพร้อมด้วยวิญญาณชั่วอื่นๆอีก และชีวิตคนคนนั้นจะกลับยิ่งเลวร้ายลง การปล่อยให้ชีวิตว่างเปล่า ไม่ได้รับการเติมเต็มชีวิตด้วยพระเจ้า นับเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่ง และเขาจะได้รับอิสรภาพเพียงระยะสั้นเท่านั้น การขับผีที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแต่การได้รับอิสรภาพเท่านั้น แต่รวมถึงการรักษาอิสรภาพนั้นไว้ด้วย ในบริบทของพระธรรมตอนนี้ กล่าวถึงการที่พระเยซูประณามธรรมาจารย์และฟาริสี และถ้อยคำของพระองค์เกี่ยวกับชาวนีนาเวและราชินีแห่งทิศใต้ที่จะกล่าวโทษพวกเขาในวันพิพากษา พระวจนะของพระเจ้าหลายข้อหลายตอนได้ให้ความสำคัญกับเรื่องภาระความรับผิดชอบ เหมือนดังที่บันทึกในพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 48 ว่า คนที่ได้รับมากจะต้องเรียกเอาจากคนนั้นมาก ผู้ที่อยู่ในยุคสมัยแห่งพระคริสต์แล้วปฏิเสธถ้อยคำของพระองค์ จะต้องมีความรับผิดในวันแห่งการพิพากษามากกว่าชาวนีนาเว หรือพระราชินีแห่งเชบา เพราะพระเยซูและการเป็นพยานของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าโยนาหรือซาโลมอนมาก เหมือนดังเช่น ชายผู้ที่ได้รับการขับวิญญาณชั่วออกอย่างอัศจรรย์ ได้กลายเป็นผู้ที่ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่า และมีจุดจบที่เลวร้ายกว่า หากเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความรับผิดชอบ ดังนั้นผู้ที่อยู่ในช่วงเวลาของพระเยซู จึงมีความรับผิดชอบมากกว่ายุคสมัยอื่นที่เคยเป็นมา การที่พระเจ้าทรงเสนอสิ่งดี แต่กลับปฏิเสธจะส่งผลเลวร้ายกว่ามาก พระเยซูได้ให้คุณอย่างมากมายแล้ว คุณได้ตอบสนองสิ่งเหล่านั้นอย่างไร
ให้เราตอบสนองสิ่งดีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการสำแดง และความเข้าใจที่ทรงเปิดเผยให้ลูก ได้รับรู้ถึงความล้ำลึกของพระองค์ มากกว่าผู้คนในยุคสมัยอื่น ขอให้ลูกตระหนักถึงภาระความรับผิดชอบของการได้รับพระคุณมากนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน